Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อ่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะ
อวยพรก่อน
ขอให้คุณพระคุ้มครองรักษาจนรอดปลอดภัยถึงจากอาออกจากค่ายเพียงสวัสดิภาพนะคะ ขอให้คืนนี้นอนฝันดีไม่เจออะไรมารบกวนนะคะ
ขอให้ได้ happy ครับ
ฮะ เอา happy เหรอคะโอ้ยใจเย็นๆค่ะเย็นๆค่ะ อันนี้ด้วยก่อนนะคะ
ร้องไห้แล้วมั้ง
Happy birthday to you ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
อธิษฐานก่อนอธิษฐานแล้วก็เป่า อธิษฐานแล้วก็เป่า
สารวันเกิดนะจ๊ะ นะครับ
ฮะ กินด้วยของเก่งเกิดนี่เหรอ เราก็เป็นนางฟ้าชอบให้เป็นนางมารอยู่เรื่อย